สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน นะครับ ก็ จะมาสอน <coughs> การ render คลิปโดยใช้ Camtasia นะครับ ซึ่ง เป็น Camtasia Camtasia Studio แปด นะครับ อ่าเมื่อคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วนะครับว่า ถ้าคลิปนี้ไอ้ถ้าคลิปนั้นนะครับคลิปนั้น มีผลตอบรับที่ดี คลิปนี้ก็จะออกมานะครับ ก็ออกมาค่อนข้างดีอยู่นะฮะ ก็อาจขอโทษครับที่อาจจะลงช้าบ้างนะครับ เพราะว่าก็ติดนู่นติดนี่อยู่นะฮะ โอเค เมื่อคุณทำการโหลด Camtasia Studio แปด มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ หา หาลิงก์ให้แล้วกัน หาลิงก์โหลดให้ นะไม่ก็ไปหาเองนะครับ <laughs> ก็ ถ้าเราเข้าเราเข้ามาแล้วจะอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ สอนนี่คือแค่แค่สอนการ render นะ ไม่มีอะไรมาก เมื่อคุณเข้ามาในต่างนี้นะ ไม่ต้องสนใจตัวนี้มาก อันนี้แค่เพราะให้บอกเขาดูว่าจะใส่นี้เลยไหม เพราะมันจะกด แล้วก็จะใส่คลิปวิดีโอของเราลงไปได้เลยนะฮะ จากนั้น มาดูตรงนี้ อาจจะบอกส่วนประกอบก่อน มี record the C เอ่อ score นะครับ ก็คือ ถ่ายคลิปบนหน้าจอคอมของเรานี่เอง record the script นะฮะ screen screen อะไรสักอย่างนี่แหละ screenshot คงไม่ใช่ อันนี้คือ Apple Media ก็คือเอาคลิปวิดีโอของเรามานั่นเองนะครับ สำหรับใครที่มีเป็นนักแคสเกมเนาะ ก็ต้องมี intro แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็หาคลิปมาครับ หาคลิป intro เราออกมานะ มายังวะเนี่ย มาละ มามองทำไมมองกระพริบ มองกระพริบ ช่างมัน โอเค ก็เมื่อเรามี intro แล้ว ก็ ให้กดตรงนี้อีกครั้ง แล้วก็เอามาใส่นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้เลย แล้วก็จะมาจะมาสอน render นะครับ แต่ฟักละ โอเค ให้เอาลากนะครับ คลิปวิดีโอของเรามาลงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของประจำที่ผมทำในชีวิตประจำวันนะ ก็ ส่วนแถบตรงนี้นะครับ ก็คือไลน์นะครับ ก็คืออันนี้คือคลิปที่เราวางอยู่ตรงนี้ นี่ library ก็เป็น ว่าเราจะ save อะไรไว้ คือแบบ intro แล้ว save save อะไรอย่าง save ก็ save ไปได้เลยนะฮะ คือเราไม่ต้องไปหากดหาหาจากนี้เอาก็ได้นะ อย่างเช่น อ่า add to lobby อ่ะ มันก็ได้อยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถจะลากมันลง เอ้ยไม่ใช่ลากเดี๋ยว อ่ะ คลิกคลิกใช่ไหม ลากไม่ได้เหรอวะ อ๋อนี่มัน preview แป๊บหนึ่ง อันเนี้ยเราสามารถที่จะลาก อืม มันลากออกมาไม่ได้วะ เอาแบบว่ามันก็ <laughs> ได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ตรงนี้คือช่อง พวกว่าใส่ซับนะฮะ หรือว่าใส่ อักษรในการที่เราจะ เพิ่มอักษรช่วงของตรงนี้นะฮะ ตรงคลิปวิดีโอของเรา อาจจะได้เป็น zoom in zoom out แล้วก็ว่าไปมันซูมไป นะครับ ตัวนี้ เป็น ส่วนของเสียงนะฮะ ซึ่งสามารถปรับเสียงตรงนี้คือเสียง fade out fade out เป็น อ่าการแบบว่า เสียงน้อยๆ แล้วค่อยไปค่อยไปเสียงแบบตรงหรือว่าเรื่องไงเสียงจะเสียงแบบเบาจากแล้วก็ขึ้นไปสูงนะฮะ ประมาณนั้น ส่วนตัวนี้คือ อ่า effect effect เอ้ย effect อ่า effect มันคือเนี่ย preview มันก็จะเป็นแบบว่า ปรื๊บนี่อ่ะแบบว่าตอนแบบว่าเราอยากเปิดคลิป ก็อยากเปิดได้นะฮะ ผมจะใช้อันนี้ครับเป็น แฟลช นะฮะ มันจะรู้สึกว่ามัวมัวแบบแล้วก็ปุ๊บก็เปิดมาอย่างเงี้ยแววจบแค่นั้นแหละ เราสามารถปรับเสียงเลยนะ กดตรงนี้แล้วก็ปรับเสียงของมันเนี่ย อ่า ปรับเสียงได้ ให้ว่าให้มันเบา ดังแค่ไหนก็ทำไปเลย อาจจะ ให้มาสูงเท่านี้ก็ได้ นี้ก็ได้นะฮะ กดตรงนี้เพื่อทำการ แบบว่ายังไงอะย่อให้มันเหลือเล็กๆ เราจะได้ดูแบบง่ายๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ ถ้าเราอยาก แยก เดี๋ยวนะถ้าเราอยากลองแยกคลิปวิดีโอกับเสียงนะฮะ คลิกขวา เนี่ย อันนี้เลย Video and Audio หรือ ไอเนี่ยอันสุดท้าย Separate Video and Audio นะครับ ก็ทำการแยก วิดีโอกับเสียงออกมานะครับ อย่างนี้ อ่า เห็นไหม เป็นอย่างนี้เลย แยกเสียงกับวิดีโอของเราออกมานะครับ กด Control Z เพื่อกลับเป็นอย่างเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเราเห็นคลิปอย่างนี้แล้วมันไม่เต็มจอนะฮะ ให้มาตรงแรกอันแรกก่อนตรงแรกเลย อย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็ลากให้เต็มจอครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กดเนี่ยก่อน อ่า อย่าอย่ากดทับซ้อนนะฮะ อย่ากดทับซ้อนอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเล็กๆเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่ได้ ต้องนี่ต้องกดอันเดียวให้มันเหลือแค่นิดเดียวก่อนแล้วค่อยขยายนะฮะ จากนั้น เราก็จะได้แบบเต็มจอนะฮะ จากครึ่งของกลางจอเนาะ โอเค ก็จะเต็มจอนะครับ อ่า มีส่วนประกอบอีกนะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า มันซ่อนไว้ อันนี้คือซับหลังไม่รู้ อันนี้คือ record camera คืออัดวิดีโอจาก กล้อง กล้องเอ่อคาเมราของเรา ส่วนนี้คือ voice ก็คือ ไมค์ของเรา หรือว่าจะอัดแล้วก็พูดลงอย่างนี้ อย่างนี้แหละนะครับ start record แล้วก็มันจะลงมาตรงนี้ให้เราเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ อะไรของมัน อันนี้ตอนนี้ผมผมไม่ค่อยใช้ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องของมันเท่าไหร่ นะครับ โอเค อ่า ต่อไปคือ เราควรจะทำยังไงเมื่อเราจะลอง render คลิปใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมนั่นก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราอยากปิดคลิปนะฮะ อยากปิดคลิปแบบว่ามืด มืดลงไปเลย ใช้นี่ fade to black นะฮะ อ่า แล้วก็ปุ๊บ มันก็จะแบบ มืด มืดตื้อเลยให้คุณอะตอนจบอะ <laughs> อ่า เห็นไหมเมื่อกี้ มืดตื้อเลยตรงเนี้ยตอนจบ อ่ะ มีอะไรอีกว่า อ๋อ โอเค ก็มาส่วนของ ตรง render นะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยอยากยุ่งนะครับ เพราะผมไม่ เพราะผมไม่รู้จักตรงนี้เท่าไหร่ โอเค มาส่วนของตรง render นะครับ หรือว่าจะกดตรงนี้ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะ Product and Share มันก็จะ render ให้คุณ นี่ จะมีอยู่หลายแบบนะครับ ตั้งแต่ เอ็ม พี สี่ Only Only คือ สำหรับมือถือ เอ็ม พี สี่ Only up to หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ก็คือ เอช ดี บนคอม นะฮะ หรือจะ custom เองก็ได้เลย custom คือตั้งค่าเอง นะครับ ก็คือแบบตั้งค่าเองเลยว่าจะเอาเป็นแบบไหน เอ็ม พี สี่ ดับเบิลยู เอ็ม วี เอ็ม โอ วี เอ วี ไอ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สาม หรือ จี แอล จี ไอ เอฟ นะฮะ ปรับได้หมดเลย ตั้งค่าเองได้เลยว่านี่แต่ เอ็ม พี สี่ ปุ๊บ เลือกขนาดว่าจะเอาเป็นยังไง ไซส์เท่าไหร่นะฮะ ปรับได้หมดเลย แต่ผมจะทำไอ้นี่นะฮะ ส่วนเป็นสัดส่วนใหญ่นะฮะ เอ็ม พี สี่ Only เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ ทำนี่ไอ้นั่นเป็นสัดส่วนใหญ่ นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากเซฟงานก็สามารถกดตัวนี้ได้ Save Project as Save Project as นะฮะ ก็จะเซฟงานไว้ แล้วก็มา คือบางครั้งนี่พอบางคนก็อาจจะโปรแกรม Error ขอให้เซฟไว้ก่อนนะฮะ เซฟไว้ประมาณครับ เราทำไปแบบ เราทำไปครึ่งทางแล้ว ถ้างานมันเยอะจริงๆนะ ถ้างานเยอะ ให้ อ่า เรียกไงอะ เซฟไปก่อนนะ ถ้างานมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโปรแกรมอาจจะ error ขึ้นมานี่ก็ไม่รับรองนะฮะ โอเค ก็ render ปุ๊บ พอมาส่วนตรงนี้นะฮะ ก็ next พอ next ไปมันก็จะมี ให้เราตั้งชื่อไฟล์ของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือ อันนี้ตัวนี้คือ sub folder คือให้เราสร้างโฟลเดอร์มาไหมเพื่อจะแยกอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณไม่คุณก็เอาออกเพื่อว่าหรือว่าคุณคือแบบ render มาปั๊บมันก็จะกลายเป็นแบบว่าคลิปวิดีโอแบบอยู่ตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนนี้ show product ก็คืออะไรไงนะไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่า อันนี้คือเมื่อเมื่อเสร็จแล้วมันวิดีโอของเราจะทำการโชว์ product ออกมานะครับ อ่ะพอเรากดฟับนี่นะนะแต่ผมมีไฟล์ไฟล์เอ่อมันซ้ำอยู่ไฟล์ถ้าไฟล์ชื่อซ้ำนะให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ render ใช้นั้นเลยครับผม มีตัวไหนอีกไหมคิดว่าน่าจะไม่มีอ๋อใช่ใช่การใส่ซับนะฮะ ตรงนี้ ถ้าคุณจะเอาเป็นกรอบเป็นสีอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ถ้ามันคุณใส่แบบอย่างอื่นแล้วมันมันไม่เข้านะฮะ คือแบบคุณเอามาใส่ปั๊บอย่างเงี้ยเออแล้วผมว่าเอ้ยไม่เอาไม่เข้าทำการ remove กลับได้นะฮะการกด remove call out นะฮะ หรือว่าคุณไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ครับไม่อยากให้มีสีกรอบๆเลยให้คุณมาเลือกกดเดี๋ยวกดคลิกตรงนี้ฮะล่างสุดของแถบสี่เหลี่ยมน้ำเงินตรงนี้นะฮะฟ้าพูดผิด และดูตรงนี้มันจะเป็นกรอบๆแบบขีดขีดขีดเนาะก็เนี่ยคุณก็จะลากลงมาแล้วก็เขียน เขียนแล้วก็เขียนไปเห็นไหมมันก็จะได้ละแล้วมันก็จะมีแบบว่ามืดๆเราสามารถเปลี่ยนสีมันได้ด้วยอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาลองเล่นดูอัดแป๊บอ่ะ
ต้องถูกกับกูว่า
ยี่สิบสามก็เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้น what the fuck เดี๋ยวนะ มันไม่ขึ้นซับตรงนี้ให้ มันเป็นสีดำที่ไหนล่ะ อ๋อ ลืม ลืมต้องอ๋อผมลืมบอกว่าทุกๆครั้งนะฮะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีครอบคลุมก่อนครับ ครอบคลุมตัวของเราก่อน แล้วก็เปลี่ยนนะครับ มันจะถึงจะเปลี่ยนได้ ขอโทษที ผมขอ ผมลืม ผมลืม อ่ะ ครอบคลุมแล้วก็นี่เลย นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้มาให้เรา ก็เล่นได้
ได้อะ
อ่า เล่นได้
ข้างบนนี้มีปืน
แล้วมันก็จะค่อยๆหายไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนอยากลองลองแต่งซับแล้วก็ว่าไปนะครับผม อ่า ส่วนการ record นะฮะ record ด้วย Camtasia 8 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ใช้ Camtasia Camtasia นะฮะ จะใช้ record ในการอัด หรือว่าทำการวาดภาพโดยใช้ Speed Paint อ่า ไม่ใช่ Speed Paint เด็กเขาเรียกว่าใช้แบบการวาดรูปในโปรแกรม เอส เอ ไอ นะฮะ คือ ไซ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ผมว่าของผมก็มีทำอยู่แค่นี้แหละนะครับ อ๋อใช่ กดถ้าอยาก ตัดคลิปวิดีโอส่วนหนึ่งของเราออกนะ กด S นะฮะกด S นะ ก็จะตัดออกแล้วเป็น สอง ท่อนนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้กลับไปเหมือนเดิมก็กด Ctrl แล้วก็ Z นะ Ctrl Z ปุ๊บ อ่า อยากไป อืม นะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อดูการสอนอ่าโปรแกรมอื่นอีกนะครับ ยังมีโปรแกรม Sony อยู่นะฮะ Sony Vega ไอ Vegas นี่ Vegas แม่งเลย <laughs> นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่กับผมเดี๋ยวกด sub ด้วยนะ เย้